กรรมพหุวัฒนธรรม การเก็บเกี่ยวข้าว เพื่อสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีประจำท้องใบ รองผู้กำกับสถานีภูธรตากใบ หัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน
เกี่ยวข้าวก็ต้องรีบมาช่วย แม่ในก่อนก็ต้องมาปรุงแต่งช่วยกันเพราะงั้นก็จะลำบากในการในการเก็บเกี่ยว ในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และก็ที่ทราบมานะครับทางไปเราทำการเกษตร
ที่สามคลอง
เก็บตอนเด็กๆเคยเคยช่วยบ้านมีนายหน่อยเมื่อก่อน
มันไม่ได้ขึ้นมา เออเดินกับพ่อเลยกลางหมวกเลยลูก มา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 
นี่แหละ เอาจริงเหรอพี่
เนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ย
แล้วต้องเป็นอย่างนี้
<laughs>